พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถสวยๆ นี่ครับผมวันนี้เจ้า D-Max สี่ ประตู D-Max สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ใครหากระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดครับผม ดูรอบตัวก่อนนะครับสภาพสวยๆเลย คันนี้เป็นปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ไดเรกนะครับ เครื่อง สามพัน ไดเรก สามพัน เทอร์โบไดเรก ผม ดูรอบคันนะครับ สีสันยังสวยอยู่นะครับ สีสวยๆ ฉ่ำๆ เดี๋ยวชมภายในนะครับ นี่ครับในส่วนของภายใน เบาะเดิมสวยๆ นี่ครับ คอนโซลสวยนะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหกแปด คอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เกียร์ออโต้เดิมโรงงาน ขับขี่ดีนิ่มๆเลย เกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ ตัวนี้มี Airbag เอ บี เอส ครบนะครับ ตัวท็อป กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ค สวยๆเดิมๆนะครับ รถเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงเอ้ยไม่ใช่น็อต ประตูยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลย ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับ เจ้าของเดิมทำเป็นเบาะหนังมาสวยๆเลย นี่ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับคันนี้เครื่องเกียร์จบๆครับ รถขับขี่ดี ครับ คันนี้เราก็ขายกันไม่แพงนะครับ คันนี้เราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ D-Max สี่ ประตู เกียร์ออโต้ นี่ดูท้ายเดิมนะครับ ดู ร่องกระบะยังสวยอยู่นะครับ ดูนะครับผม ท้ายเดิมนะครับ ลำตัวสวยๆนะครับ ครับแผงประตู นี่เบาะหนังสวยๆเลย แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัย power นี่ครับคอนโซลสวยๆเกียร์ออโต้ rare item อีกแล้วคันนี้ สี่ประตูเกียร์ออโต้ หายากนะครับ ใครหารถรุ่นนี้ไปใช้งานจัดเลยครับ รับเปลี่ยนแลกเทิร์นรถยนต์ทุกชนิดนะครับผม มีบริการส่งให้ ทั่วไทยเหมือนเดิมครับผม มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับปุ่ม นิดเดียว นี่ครับเครื่องสวยๆเลยหน้าเดิมนะครับ หน้าเดิมเพจเดิม เครื่องสวยๆล้างชงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม พวงมาลัย power กล่อง เอ บี เอส ครบ ฝากระโปรงเดิมสวยๆเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคานี้ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้เราโอนให้ด้วยนะครับผม โอนเป็นทะเบียนขอนแก่นให้นะครับ ราคานี้เราแถมฟรีค่าโอนนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับผมเครื่อง นิ่มๆเลย เครื่องไดเรก สามพัน เทอร์โบ รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดีนะครับคัดทรงคัดซีสวย นี่ครับ ไอไม่มีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีขับดีดี D-Max สี่ประตู นี่ครับ ใครหารถสี่ประตูใช้งานอยู่จัดไปเลยครับราคาเบาๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าโอนนะครับผม ดูกระจกนะครับกระจก กระจกขึ้นลงได้หมดนะครับ นี่กระจกใช้งานได้หมดนะครับทุกบาน อ้าวกดผิดเดี๋ยว มานี้ปี๊บนี่ กระจกขึ้นลงได้หมดนะครับ ในออโต้ โอเค ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ สองแสน สองแสนเก้าหมื่นโลนะครับผม อ่าสองแสนเก้าหมื่นโล อ่า ชอบแล้วทัก รักแล้วโทรมาเลยครับผมพ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับ